หน่วยต้นไม้ เรื่อง ราก สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กที่น่ารักทุกคนเจอกับคุณครูออนอีกหนึ่งคลิปนะคะ ในวันนี้เราเจอกันในหน่วยการเรียนใหม่แล้วนะคะ เด็กๆ เรื่องต้นไม้นะคะ ค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูออนจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้ คือรากนั่นเองนะคะ เด็กๆ ค่ะ ในวันนี้คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆนะคะ เพลงมีชื่อว่าเพื่อนชื่อต้นไม้ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ
สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้ค่ะ หน่วยของวันนี้ก็คือ ส่วนประกอบของต้นไม้ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนต้องรู้จักต้นไม้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เด็กๆลองมองออกไปนอกบ้าน ดูซิเจอต้นไม้อะไรบ้าง ใบสีเขียวๆ เรียกว่าต้นไม้นะคะ แต่ต้นไม้มีหลายชนิด มีหลายประเภท และมีชื่อเรียกด้วยค่ะ แต่ละชนิด แต่ละประเภท จะมีใบ มีลำต้น และก็มีชื่อที่แตกต่างกันค่ะ
ค่ะ ในวันนี้เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้ คือรากนะคะ เด็กๆ จะได้รู้จักว่าหน้าที่ของรากมีหน้าที่อย่างไรนะคะ เด็กๆ
ตรงนี้เรียกว่า รากค่ะ รากเป็นส่วนของพืชที่งอกออกมาจากเมล็ดก่อนส่วนอื่นๆ เจริญลงสู่ใต้ดิน รากมีหน้าที่ยึดลำต้นให้ตั้งบนดิน ดูดน้ำและแร่ธาตุที่สะสมอยู่ในดิน แล้วลำเลียงขึ้นไปยังส่วนต่างๆของพืช นอกจากนี้รากของพืชบางชนิดทำหน้าที่สะสมอาหารด้วยนะคะ รากของพืชมีสองจำพวกค่ะ หนึ่ง รากแก้ว สอง รากฝอยค่ะเด็กๆ
เรียนรู้บูรณาการ ค่ะเด็กๆ เรามาเรียนรู้บูรณาการคำในภาษาไทยกันนะคะ คำว่า ราก ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ รอเรือ รอเรือ ออกเสียง รอนะคะเด็กๆ ค่ะเรามาสะกดคำในภาษาไทยตามคุณครูออนนะคะ รออากอราก อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ รออากอรากค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะเด็กๆ คำว่า ราก ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Root.
อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็ก
Root.
ๆ แปลว่า รากนะคะ ค่ะเด็กๆ มาสะกดอักษรภาษาอังกฤษทีละตัวตามคุณครูออนนะคะ R O O T ออกเสียงว่า
Root.
แปลว่า รากนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆคะมาเรียนรู้ใบงานแบบฝึกหัดของวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ใบงานแบบฝึกหัดนี้มีชื่อว่าต้นไม้น่ารู้นะคะเด็กๆ ค่ะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้ในเรื่องต้นไม้นะคะเด็กๆ ค่ะ ต้นไม้นะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในธรรมชาติ มีส่วนประกอบที่สำคัญคือ ราก ลำต้น กิ่ง และใบ อีกทั้งยังให้ดอกและผลที่เป็นประโยชน์ต่อคนและสัตว์ด้วยนะคะ นอกจากนี้ต้นไม้ยังสร้างประโยชน์ที่สำคัญ ทั้งการให้อากาศที่บริสุทธิ์ และให้ร่มเงา ดังนั้นเราจึงควรช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้ และร่วมกันปลูกต้นไม้ ให้โลกของเราน่าอยู่ต่อไปนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆเรามาดูคำสั่งนะคะ คำสั่งก็คือให้เด็กๆระบายสีภาพต้นไม้นะคะ ผลไม้ และเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงที่ช่วยกันปลูกต้นไม้ และเด็กผู้หญิงที่รดน้ำต้นไม้ด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไประบายสีพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ นี่คือภาพที่คุณครูระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมไประบายสีต้นไม้ ผลไม้ และภาพเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงที่ปลูกต้นไม้และก็รดน้ำต้นไม้ด้วยนะคะ อย่าลืมนำการบ้านมาส่งคุณครูนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆหยิบหนังสือเล่มแบบฝึกหัดอ่านภาษาไทยขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านหนังสือในเล่มพร้อมกันค่ะเด็กๆ ค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสระเดี่ยวแปดตัวนะคะเด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านไปตามครูออนทีละตัวเลยนะคะ ตัวแรกนะคะเด็กๆ มองไปที่สระอะ อ่านตามครูออนค่ะ สระอะ ออกเสียงอะ สระอา ออกเสียงอา สระอิ ออกเสียงอิ สระอี ออกเสียงอี สระอึ ออกเสียงอึ สระอือ ออกเสียงอือ สระอุ ออกเสียงอุ สระอู ออกเสียงอู ค่ะ เรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู ค่ะเด็กๆ อย่าลืมไปฝึกอ่านและท่องจำสระให้แม่นยำนะคะ ในวันนี้คุณครูออนจะขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ